ขวัญจ๋า
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้าพี่ภู
สวัสดีครับ วันนี้ภูกลับมาที่งานโคมแสนดวงอีกรอบครับ เพราะว่า ภูจะให้ดูความสวยงามของที่งานโคมแสนดวงครับ
ที่เราอยู่ที่ไหนนะ
แล้วต
ลาน
เจ้าแม่ครับ แล้วตอน
ลานเจ้าแม่จามเทวีค่ะ
แล้วตอนนี้มีคนแขวนโคมกันเต็มเลยครับ นี่เลยสวยมาก แล้วดอกที่ภูถือนี่ก็คือดอกกระสลองครับ
มันหอม
มันจะ
หอมไหมลูก
หอมครับ แล้วมันจะบานช่วงตุลาพฤศจิกาครับ ใกล้วันลอยกระทงครับ ไปแล้วไปกันเลย
ไม่วิ่งนะคะ
โอ้โหสวยมาก แม่โคมรูปดาว
โอ้ สวยจังเลย
โคมดาว
โคมดาว ดูสิ ว้าว คนนี้ล่ะเป็นอะไรเนี่ย โอ้ สวยจังเลย อุ้ย
แม่นี่โคมผัดเหรอ
โคมผัด ใช่ เขาเขียน
แบบนี้
อุ้ยนั่นไงนั่นไง ดูพี่เขาแขวนข้างบนอ่ะ มีบันไดให้ด้วย บันไดให้ขึ้นไปแขวนโคมไง
ใช่
ดูปีเกิดสิ
ปีเกิดภูปีเกิดพญานาค
ขวัญไหม
กระต่าย
กระต่ายค่ะ ขวัญโล่ง
ตัวช้างจ้า
ไม่ใช่ช้างลูก เขามี
นี่โคมรูปอะไร
อะไรนะครับ
นี่โคมรูปอะไร
รูปอะไรอ่ะ
มาละ
ขวัญไม่วิ่งลูกภูภูมาไหว้กันลูก
เขาขวัญมาไหว้พระก่อน
มาไหว้เจ้าแม่กันเร็ว
ช้างช้างช้าง
อุ้ยตัวนี้เป็นโคมสีแดง
โคมสีแดง ทางเข้าอุโมงค์วันเกิดวันเกิดภูวันพฤหัส
ภูภู ดูซิดูซิเดินไปซิ
ถ้าดูสีตรงนี้มีลูกออสเต็มเลยนะ แต่บางบางทีมันไม่เห็นแล้วแต่ภูก็ยังเห็นเลยเต็มเลย นี่ไงวันวันอาทิตย์ สีแดง สีขาวคืออะไรอ่ะ
รอแม่ด้วย รอแม่ด้วย
อ่อนไม่วิ่ง ดูนะ
ขวัญจ๋า
วันอังคาร
อาคารสีอะไร
ได้ที่หมา
พี่หมา
สวยมาก ไปอยู่ตรงนี้เลย
ภู ธนาคารสีชมพู
วันเกิดภูวันศุกร์
ฮะ
วันนี้วันที่วันเกิดภูวันพฤหัส วันนี้วันเกิดพักผ่อน วันเกิดพักผ่อนเอ๊ะ วันไม่ขวัญไม่วิ่ง
อันนี้ตอนนี้วันอะไรละ
วันนี้
นี่เราเดินผ่านเนี่ยวันอะไร
วันศุกร์ วัน จันทร์
วันจันทร์สี
แม่แห่งมาลอยอยู่ตรงข้าง ตรงพงอ่ะ
จ้ามาเร็ว
อันนี้สีเขียววันพุธ
สีเขียววันอะไร
อันนี้สีจำวันพาทิตย์
วันสี
พฤหัสบดี
สี
Friday วันศุกร์
ส้ม
Saturday วันเสาร์
รอด้วยค่ะ
อยู่ตรงนู้นอีกตรงนี้
ไหนคะ
เขาไปบูชาโคมที่ไหนเหรอ
ด้านหน้าเลยค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
ค่ะไม่
ไม่มีฟังเขาอีกแต่ไม่รู้ไปที่ไหน
กลับมากลับมากลับมา สวยจังเลย วันก่อนเรามาตรงนี้ยังไม่มีใช่ไหมครับ
ยังไม่ ใช่ยังไม่มีมีแต่ตรงนู้นที่เดียว
ใช่มีแต่ด้านหน้าที่เดียว
แล้วขวัญมา แล้วหลายวันถัดไปมันก็มี
นี่
ทุกคนครับเป็นไงครับ งานโคมแสนดวงที่ลานเจ้าแม่จามเทวีจังหวัดลำพูน เขาจัดถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ และตรงกับวันลอยกระทงนี่ครับ
สวยไหมครับ
สวยมากเลยครับ และใครผ่านมาแถวแถวนี้ อย่าลืมมาแวะชมความสวยงามกันด้วยนะครับ งั้นภูขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ให้ภูเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ปัญจา ไปหมดละ